4 ONE World Champions from across the globe defend their belts against the very best in their division. Step into a world of superhumans. Witness their strength, guile, aggression, speed, power.
Good night, Irene!
One Inside the Matrix.
ครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับมวยไทยฮีโร่และแอดมินทีครับวันนี้นะครับผมแอดมินทีมีข่าวการแข่งขันที่เรียกว่าเป็นศึกครั้งยิ่งใหญ่ของทาง ONE Championship เลยครับผมนั่นก็คือศึก ONE Inside the Matrix ครับผมซึ่งเป็นการแข่งขันนะครับผมที่ต้องบอกว่าเป็นการแข่งขันครั้งแรกที่เปิดให้ผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าชมได้ถึง 250 ที่นั่งนะครับผมที่ประเทศสิงคโปร์ครับหลังจากที่มีวิกฤตการณ์โควิดเนี่ยก็คือจัดการแข่งขันแบบไม่มีผู้ชมมาตลอดนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่ประเทศสิงคโปร์ครับสามารถที่จะอนุญาตให้ทาง ONE Championship เนี่ยเป็นองค์กรแรกนะครับที่จัดการแข่งขันกีฬาแบบนานาชาติได้ครับซึ่งก็ทำให้สามารถนำเอานักกีฬาเนี่ยจากทั่วโลกเนี่ยเดินทางมาแข่งขันกันได้นะครับผมก็ทำให้การแข่งขันครั้งนี้ครับทาง ONE ตั้งใจให้มันศึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี 2563 เลยนะครับผมนั่นก็คือมีการชิงแชมป์นะครับการแข่งขันMMA นะครับถึง 4 รุ่นเลยด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปชมกันครับว่า fight card ในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยมีคู่ไหนที่น่าสนใจยังไงบ้างนะครับคู่แรกของศึกนี้นะครับผมเป็นการเจอกันระหว่างซูเปอร์สตาร์ของทางอินเดียนะครับผมและซูเปอร์สตาร์ของทางกัมพูชาครับนั่นคือการแข่งขันระหว่างลิตุโฟกาดนะครับผมวัย 26 ปีครับซึ่งเป็นนักมวยปล้ำหญิงนะครับผมของทางอินเดียเนี่ยจะขึ้นปะทะกับทางนูเซเลโปครับผมซึ่ง ตัวทางลิตุโฟกาดเนี่ยก็อย่างที่รู้กันนะครับเป็นนักมวยปล้ำหญิงที่โหทางอินเดียเนี่ยเรียกว่าชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับผมก็ขึ้นแข่งในสังเวียนMMA เนี่ยก็มาแล้ว 2 ครั้งนะครับก็เอาชนะได้ทั้ง 2 ครั้งเลยนะครับผมสำหรับนูเซเลโปครับผมเปิดตัวนะครับผมเจอกับลิกะอิชิเกะเนาะก็เอาชนะลิกะไปได้นะครับแต่ว่าพ่ายแพ้นะครับผมให้กับนักชกชาวอินโดนีเซียไปนะครับในการแข่งขันครั้งนี้นะครับผมก็ นูเซเลโปเนี่ยมั่นใจนะครับผมว่าจะป้องกันเกมภาคพื้นของทางลิตุโฟกาดได้นะครับผมแล้วก็จะสามารถที่จะเอาชนะได้นะครับแต่ว่าทางลิตุโฟกาดก็ตั้งใจที่จะสร้างสถิติไร้พ่ายต่อไปในศึก ONE Championship เช่นกันครับเดี๋ยวลองชมกันดูครับว่าคู่นี้เนี่ยใครจะสามารถที่จะเอาชนะได้นะครับถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยแอดมินมองไปทางลิตุโฟกาดนะครับผมที่น่าจะแข็งแกร่งกว่านะครับผมแต่ว่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับนูเซเลโปเองก็มีลูกเด็ดอยู่เช่นกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าโดนลากลงพื้นเนี่ยก็อาจจะเป็นฝ่ายที่ลำบากหน่อยนะครับผมต้องลองดูว่าจะสามารถแก้เกมการปล้ำของทางลิตุโฟกาดได้หรือเปล่านะครับไว้เดี๋ยวชมกันครับสำหรับคู่ที่2นะครับผมก็คือคู่ระหว่างเอดูอาร์ดโฟลยังนะครับผมอดีตแชมป์โลกรุ่นไลท์เวทครับจะปะทะกับ อันโตนิโอ คารุโซนะครับผมซึ่งอันโตนิโอ คารุโซเนี่ยบอกได้เลยว่ามีดีกรีเป็นแชมป์แพนแปซิฟิกบราซิเลียนยูซูนะครับผมส่วนเอ็ดวาร์ด โฟลยังนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับเป็นนักชกที่เคยเป็นอดีตแชมป์ในรุ่นไลท์เวทนะครับเคยเอาชนะตัวทางชินยาโอกินะครับผมที่เคยเป็นแชมป์เนาะในรุ่นนี้นะครับผมก่อนที่จะเสียเข็มขัดให้กับมาติเนียนไปนะครับแต่ว่าเอ็ดวาร์ด โฟลยังนะครับผมก็เป็นนักชกที่มีพลังการออกอาวุธที่รุนแรงนะครับผมแล้วก็การป้องกันท่านอนที่ถือว่าดีพอสมควรเลยทีเดียวครับการที่มาเจอกับอันโตนิโอ คารุโซนะครับก็หวังตั้งใจนะครับผมที่จะเอาชนะตัวคารุโซครับผมเพื่อที่จะกลับไปชิงแชมป์ได้อีกครั้งนะครับผมต้องการที่จะไต่ ranking กลับไปเพื่อชิงแชมป์ได้อีกครั้งนะครับผมก็ต้องลองดูกันครับผมว่าระหว่างอันโตนิโอ คารุโซที่มีทักษะในด้านของบราซิเลียนยูซูที่เก่งเนี่ยจะสามารถจับล็อกทางโฟลยังได้หรือเปล่านะครับแต่ทางโฟลยังเนี่ยแอดมินต้องบอกว่าแอดมินก็ชื่นชมเป็นพิเศษนะครับสำหรับนักชกคนนี้ครับก็วัย อายุ 36 ปีแล้วครับผมแต่ว่าก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับถ้าเกิดว่าในการชกแบบ3ยกแบบนี้เนี่ยแอดมินคิดว่าตัวโฟลยังเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะสามารถเอาชนะได้มากกว่าครับเพราะว่าการฝึกฝนแล้วก็การผ่านการแข่งขันเนี่ยมามากกว่าทางคารุโซครับลองชมกันดูครับว่าคู่นี้จะเป็นยังไงนะครับแต่คิดว่าน่าจะสนุกแน่ๆครับผมก็แอดมินฟันธงไปทางเอ็ดวาร์ด โฟลยังครับที่จะเป็นผู้ชนะในศึกครั้งนี้ครับผมชิงแชมป์คู่แรกนะครับผมในศึก One Inside the Matrix นะครับผมก็คือในรุ่น Strawweight หญิงครับส่งจิ้งหนานครับผมแชมเปี้ยนนะครับจะป้องกันตำแหน่งกับทิฟฟานี่เตียวครับผมซึ่งเคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับในการชิงแชมป์ว่างในรุ่นนี้นั่นเองนะครับโดยครั้งนั้นส่งจิ้งหนานเนี่ยเอาชนะไปได้ในยกที่ 4 ครับผมและหลังจากนั้นนะครับผมก็ป้องกันตำแหน่งมาได้เรื่อยๆเลยครับจนตอนครั้งนี้ครับผมทิฟฟานี่เตียวหลังจากที่พ่ายแพ้ไปนะครับผมก็ไปเอาชนะมิเชลนิโคลินีครับผมซึ่งเป็นแชมป์บราซิเลียนยูซูถึง 8 สมัยนะแล้วก็อายากะมิอุระครับหลังจากนั้นก็ไต่อันดับ ranking ขึ้นมาเป็นอันดับ1เนาะแล้วก็จะมาชิงแชมป์อีกครั้งหนึ่งครับเจอกับส่งจิ้งหนานอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ผมว่าทิฟฟานี่เตียวก็น่าจะฟิตซ้อมมากขึ้นนะครับแล้วก็วางแผนในการชกกับทางส่งจิ้งหนานมาให้รัดกุมมากขึ้นครับแต่ก็ต้องลองดูครับเพราะว่า 5 ยกแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าอย่างทางส่งจิ้งหนานเนี่ยแข็งแกร่งมากๆนะครับคือสามารถที่จะต่อยได้ถึง 5 ยกเลย ทางทิฟฟานี่เตียวเนี่ยจะมีความอึดเพียงพอหรือเปล่าที่จะสามารถต่อสู้ไปได้ถึง 5 ยกนะครับแต่ก็ไม่แน่ครับถ้าว่าการชกแบบนี้นะครับคือครั้งเดียวมันก็พลาดกันได้นะครับจะโดนต่อยแป๊บเดียวร่วงหรือว่าโดนรัดคอโดนหักแขนเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับผมฉะนั้นในครั้งนี้เนี่ยก็มีโอกาสทั้งคู่ครับแต่ถ้าในมุมมองของแอดมินนะครับผมทางส่งจิ้งหนานครับผมน่าจะเป็นฝ่ายที่มีเปอร์เซ็นต์ชนะมากกว่าเพราะว่าป้องกันแชมป์มาตลอดแล้วเขาต่อยในแบบว่าระดับ 5 ยกมาตลอดนะครับผมก็น่าจะเป็นฝ่ายที่คว้าชัยไปได้ครับผมคู่ต่อมานะครับผมก็เป็นคู่ชายนะครับผมเป็นการชิงแชมป์โลก ONE รุ่นเฟเธอร์เวทครับผมซึ่งเป็นน่าจะเรียกว่าเป็นศึกสายเลือดได้เนาะเพราะว่าเจ้าของตำแหน่งครับผมเป็น ชาวเวียดนามออสเตรเลียนะครับผมนั่นก็คือมาตินเหงียนครับ จะเจอกับผู้ท้าชิงนะครับผมทานเลครับผมซึ่งเป็นชาวเวียดนามอเมริกันครับผมซึ่งมาตินเหงียนเนี่ยหลังจากที่เอาชนะมารัตกาฟูลอฟมาได้นะครับผมก็ป้องกันตำแหน่งมาได้เรื่อยๆเลยนะครับจนตอนนี้ครับผมทานเลครับผมซึ่งเป็นนักชกเวียดนามอีกท่านหนึ่งนะครับผมก็เข้ามาแข่งขันแล้วก็ เรียกว่าทำผลงานได้ดีเลยครับผมเปิดตัวมา top form มากครับชนะมา 3 ไฟต์นะครับผมและตอนนี้นะครับก็จะมาขอเจอกันครับทางมาตินเหงียนนะครับซึ่งทางมาตินเหงียนเนี่ยต้องบอกว่า ทักษะเนี่ยรอบตัวมากนะครับผมการเตะการต่อยเนี่ยดีมากนะครับแล้วก็การป้องกันการ takedown อะไรพวกนี้เนี่ยก็ดีด้วยเช่นกันนะครับส่วนทาเลนะครับผมมีความว่องไวคล่องแคล่วนะครับมีพื้นฐานเป็นเทควันโดก็จริงแต่ว่าการจับล็อกอะไรพวกนี้ก็ทำได้ดีเช่นกันนะฮะแต่ลองดูกันว่าอาวุธของใครเนี่ยจะเข้าเป้ามากกว่ากันนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยมาตินเหงียนแน่นอนว่าด้วยประสบการณ์มาที่มากกว่า แล้วก็การฝึกซ้อมการอะไรเนี่ยผมว่าทางมาตินเนี่ยน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่าทางทาเลนะครับผมแต่ก็อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับผมในศึกการแข่งขันครั้งนี้ ผมว่ามันต้องน่าจะสนุกแน่ๆเพราะว่าทั้งคู่เป็นสายที่แบบออกอาวุธเหมือนกันนะครับก็น่าจะดูว่าใครจะเป็นฝั่งที่หาจังหวะเด็ดที่จะออกอาวุธเผด็จศึกได้ก่อนกันครับผมแต่ว่าถ้าเป็นแอดมินที่จะเลือกนะครับผมก็จะขอเป็นทางมาตินเหงียนครับที่น่าจะเป็นฝ่ายที่จะป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ครับผมผู้ชิงแชมป์โลกอีกคู่หนึ่งนะครับผมนั่นก็คือการชิงแชมป์ ONE รุ่นไลท์เวทนะครับผมระหว่างแชมป์โลกหนุ่มเจ้าถิ่นครับผมนั่นก็คือคริสเตียนลีครับน้องชายของแองเจล่าลีนั่นเองนะครับผมคริสเตียนลีครับผมหนุ่มน้อยวัย 22 ปี แต่ว่าความแข็งแกร่งเนี่ยการพัฒนาตัวเองไม่ธรรมดาจริงๆครับผมปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าโหอาวุธอะไรต่างๆเนี่ยดีมากนะครับแล้วก็การป้องกันตัวเองการรัดการจับล็อกเนี่ยก็ดีเช่นกันนะครับจะมาเจอกับนักชกนะครับผมอันตรายอย่างยูรีลาปิคัสครับผมซึ่งเป็นนักชกที่มีสถิติเนี่ย 14-0 เลยครับชนะ 14 แพ้ 0 นะครับผมโอ้โหใน MMA นี่ถือว่าเก่งมากๆนะครับก็หลังจากที่ทางคริสเตียนลีนะครับผมเอาแชมป์มาได้จากทางชินยาโอกินะครับก็ยังไม่ได้ป้องกันแชมป์นะแต่ว่ามาเจอกับทางดากิก่อนนะครับผมเซยิตกูเซนอาสลานีเอฟนะครับผมในการแข่งขัน ONE นะครับผม World Grand Prix รุ่นไลท์เวทนั่นเองนะครับคือเขาเป็นนักสู้ตัวแทนที่เข้ามาแทนนักสู้ที่บาดเจ็บไปนะครับก็โอ้โหทำได้ดีเช่นกันนะครับก็ทางยูรีลาปิคัสเนี่ยต้องบอกว่าเปิดตัวมานะครับและต่อยใน ONE Championship แค่ 2 ไฟต์นะครับผมแต่ว่าก็ขึ้นมาถึงอันดับ 1 ของ ranking ได้โดยการที่เอาชนะวันชินนะครับผมชนะพัฒน์วิรัชชัยนะครับนักครูตองของเรานั่นเองนะครับและหลังจากนั้นครับก็ไปรัดคอเอาชนะเดอะครอปบ้านะครับผมอดีตแชมป์นะครับอย่างมารัตกาฟูลอฟครับผมโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยจริงๆนะครับในศึกครั้งนั้นก็ถีบตัวเองขึ้นมาอยู่ใน ranking อันดับ 1 ได้นะครับผมแล้วก็จะมาเจอกับทางคริสเตียนลีนั่นเองครับก็เดี๋ยวลองดูกันครับผมว่าครั้งนี้เนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยแอดมินมองไปที่คริสเตียนลีนะเพราะว่าคริสเตียนลีเนี่ยต้องบอกว่าอายุ 22 ปีนะครับแต่ว่าโหความคือการฝึกซ้อมของเขาเนี่ยยอดเยี่ยมมากนะครับแล้วก็ฝึกซ้อมอยู่กับเหล่านักสู้เนาะในทาง EVO นะครับผมก็ลองดูครับในครั้งนี้ครับผมมองไปที่คริสเตียนลีแต่ว่ายูรีลาปิคัตก็อาจจะสร้างผลงานที่ตื่นตะลึงทั่วโลกได้เช่นกันครับคู่เอกของศึกครั้งนี้ครับผม ONE Inside the Matrix นะครับผมก็คือการชิงแชมป์โลกนะครับ ONE รุ่นมิดเดิลเวทนะครับผมระหว่างอองลาเอนซานครับผมโอ้โหนักชกที่เป็นขวัญใจของชาวพม่านะครับผมวัย 35 ปีครับจะเจอกับ The Dutch Knight นะครับผมไลเนียเดอะลีเดอร์ครับผมโอ้โหน่าดูทีเดียวนะครับในรุ่นนี้นะครับ อองไลเอนซานนะครับผมเป็นแชมป์2รุ่นนะครับผมนั่นก็คือรุ่นมิดเดิลเวทนะครับแล้วก็รุ่นไลท์เฮฟวีเวทนะครับหลังจากที่เอาชนะนะครับชิงเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นมิดเดิลเวทมาจากวิเดเลียบิ๊กแดดนะครับผมก็คว้าชัยชนะต่อเนื่องมาแบบอีก 6 ไฟต์แบบไม่ครบยกเลยนะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับและหลังจากล่าสุดเนี่ยก็เอาชนะน็อก แชมป์นะครับผม ONE รุ่น เฮฟวีเวทอย่าง The True Brandon Vera นะครับผมซึ่ง Brandon Vera เนี่ยลดรุ่นลงมาชิงแชมป์รุ่นไลท์เฮฟวีเวทนะครับและเป็นทางออนไลน์เอนซานที่เอาชนะไปได้ครับโดยการแข่งขันครั้งนี้นะครับผมจะต้องมาเจอกับไลเนียเดอร์ลิเดอร์ครับผมชาวดัตช์นะครับผมซึ่งเป็นนักบราซิเลียนยูซูแล้วก็นักยูโดสายดำครับที่ไม่แพ้ใครในการแข่งขันชิงแชมป์ ศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสานนะครับผมโอ้โหเขามีพลังบุกที่แบบโดดเด่นและอันตรายมากๆนะครับโดยการแข่งขันชนะ 3 ไฟท์ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ไฟท์เปิดตัวมาเนี่ยก็คือการ submission นะครับผมนักสู้ดาวรุ่งชาวจีนคิงคองวอริเออร์ครับผมฟานหลงด้วยเวลาเพียงแค่ 75 วินาทีเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นครับผมเขาก็น็อกเอาท์นะครับนักกีฬาบราซิเลียนยูซูที่แบบว่าตัวใหญ่มากนะครับผมอย่างจิเบโตกันวาโอครับผมและในไฟท์ล่าสุดนะครับเขากำราบแชมป์โลกบราซิเลียนยูซู5สมัยนะครับผมวูฟเลียนโดอาตาลิสนะครับผมด้วยคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ครับทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นมาท้าชิงบัลลังก์นะครับผมกับฮีโร่ชาวเมียนมานะครับผมในวันศุกร์ที่ 30 ตุลาคมนี้นี่เองนะครับผมเดี๋ยวลองชมกันครับว่าการแข่งขันครั้งนี้ครับจะดูเดือดแค่ไหนนะครับถ้าโดยส่วนตัวนะครับผมต้องบอกว่าแอดมินเนี่ยชื่นชมกับทางออนไลน์เอนซานอยู่แล้วครับแล้วก็เคยเจอกันพูดคุยกันนะครับผมก็มองไปทางว่าออนไลน์เอนซานเนี่ยก็น่าจะเป็นฝ่ายที่ป้องกันแชมป์ครั้งนี้ได้ครับก็จริงๆอย่างที่บอกเนาะในการชิงแชมป์ทั้ง 4 คู่เนี่ยแอดมินก็มองไปที่แชมป์เนี่ยน่าจะสามารถป้องกันบัลลังก์ได้ทุกคู่นะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าการแข่งขัน 6 คู่ที่แอดมินโอ้6คู่นะครับขออภัย 6 คู่ที่แอดมินเนี่ยได้วิเคราะห์มาเนี่ยจะตรงกันแค่ไหนนะครับผมจะมีใครที่ทำให้แอดมินเนี่ยต้องหน้าแตกหรือเปล่านะครับผมโอเคครับผมยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันครับผมวันศุกร์นี้นะครับ30 ตุลาคมครับผม เวลานะครับการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นเนี่ย 19:30 น.ครับ 1 ทุ่ม 30 นะครับสามารถรับชมได้นะครับใน AIS Play นะครับผม One Super App นะครับแล้วก็ทาง YouTube นะครับจะดูได้ตั้งแต่ 1 ทุ่ม 30 เลยแต่ว่าถ้าเป็นทาง ไทยรัฐทีวีเนี่ยจะเริ่มเอาการแข่งขันมาฉายนะครับในเวลา 21:30 น.ครับ 6 คู่แน่นๆมันๆสะใจแน่นอนครับผมสำหรับ One Inside the Matrix ครับไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ